การใช้โปรแกรม Socrative ในส่วนของผู้สอน ขั้นตอนแรก ผู้สอนจะต้องเข้าเว็บเบราว์เซอร์ URL socrative.com หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Login แล้วเลือกในส่วนของ Teacher Login สำหรับในส่วนของ Login นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง คือสำหรับผู้ที่มี Account อยู่แล้ว และผู้ที่ยังไม่มี Account สำหรับผู้ที่มี Account อยู่แล้วนะคะ เราจะเข้าใช้งานโดยอีเมลและ Password หรือ Google Account แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่มี Account นะคะ ก็ให้เข้าไป Create Account ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ เมื่อคลิกที่ Create Account แล้วนะคะ เราก็จะทำการกรอกข้อมูล และหลังจากนั้นจึงกดปุ่ม Next ค่ะ เมื่อกดปุ่ม Next แล้วเราเลือก Organization Type นะคะเป็น University แล้วใส่ชื่อของหน่วยงานแล้วจึงกดปุ่ม Join นะคะ กรณีที่ชื่อหน่วยงานไม่มีนะคะ เราจะคลิกที่ปุ่ม Add it here นะคะ แล้วจึงกรอกข้อมูลที่เกี่ยวกับหน่วยงานเราค่ะ เช่น country city province หรือก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็กด create ได้เลยค่ะ ซึ่งตามตัวอย่าง School Name ก็จะเป็นชื่อมหาลัยที่พิมพ์มาเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือก role เป็น teacher นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปค่ะ แล้วก็กดติ๊กยอมรับแล้วจึง next นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลือก Socrative Free นะคะ เวอร์ชันนี้จะไม่เสียเงินค่ะ กด Finish ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการใช้โปรแกรมในส่วนของ Teacher นะคะ ซึ่งหน้าต่างนี้ก็จะประกอบไปด้วย Room Name ก็คือสุทปา 520 นะคะ แล้วก็จะมีแถบเครื่องมือต่างๆ ตรง Quiz จะเป็นในส่วนของการเริ่มสร้างแบบสอบถามให้กับนักศึกษานะคะ Space Race คือการทำแบบทดสอบร่วมกันแบบทีม สามารถกำหนดจำนวนทีมได้ Exit Ticket วิธีที่ให้นักศึกษาทำแบบประเมินการสอนหลังจบการสอน โดยมีผู้สอนเป็นผู้ตั้งคำถาม หรือสามารถใช้ Default Preset ของแอปพลิเคชันได้ ส่วนที่ 2 Quick Question มีอยู่ 3 รูปแบบได้แก่ Multiple Choice คือการสร้างคำถามแบบเลือกคำตอบ True False คือการสร้างคำถามแบบถูกหรือผิด Short Answer คือการสร้างคำถามแบบการเติมคำตอบ ในการสร้างแบบทดสอบนะคะ เราจะเลือกที่ Quiz ค่ะ เมนู Quiz เลือกคลิกที่ปุ่ม Add นะคะ แล้วไปที่ New Quiz ค่ะ พิมพ์ชื่อชุดคำถามนะคะ หรือชื่อหัวข้อ จากนั้นนะคะจึงเลือกรูปแบบคำถามด้านล่างนะคะ 3 แถบว่าจะเอาเป็นแบบ Multi Choice True False หรือ Short Answer ค่ะ ในกรณีเราเลือกเป็น Multiple นะคะ เราก็จะมีการพิมพ์คำถามในช่องคำถาม และพิมพ์ตัวเลือกคำตอบนะคะ พร้อมกับติ๊กถูกหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มลบคำตอบได้ตามใจชอบนะคะ และก็ยังสามารถใส่รูปภาพได้ค่ะ เมื่อกรอกครบแล้วจึงกดตรงที่เครื่องหมายเช็คถูกสีฟ้านะคะ กรณีที่ชุดคำถามเป็นแบบ True False นะคะ ก็คือใส่ชุดคำถามไปตรงช่องคำถามค่ะ แล้วจึงเลือกคำตอบว่าเป็น true หรือ false นะคะ แล้วก็พร้อมกับใส่คะแนน ว่าข้อนี้กี่คะแนน และกดติ๊กเช็คถูกเหมือนกับ multiple ค่ะ กรณีชุดคำถามเป็นแบบ short answer นะคะ เราจะพิมพ์คำถามลงในช่องคำถาม และจากนั้นเราจะแอดคำตอบในช่องคำตอบค่ะ ซึ่งสามารถใส่ได้หลายช่องนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ติ๊กถูกสีฟ้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ Save และ Exit นะคะ เมื่อทำข้อสอบทั้งหมดเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการเปิดระบบให้ผู้เรียนเข้ามาทำการสอบนะคะ เราจะเริ่มจากที่ผู้สอนจะต้องแจ้งให้ผู้เข้าทำการทดสอบทุกคนทราบ Room Name นะคะสำคัญมากค่ะ ก่อนที่จะเปิดห้องสอบนะคะ และเมื่อถึงเวลาผู้สอนคลิกที่แถบ Launch แล้วเลือกตรง Quiz นะคะ หลังจากนั้นเลือกชุดข้อสอบที่ต้องการจะเปิดสอบค่ะ จะแสดงหน้าต่าง Launch Quiz ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Instant Feedback นะคะ คือนักเรียนสามารถตอบคำถามได้ทีละข้อตามลำดับเท่านั้น ระบบจะเฉลยคำตอบทันทีที่ผู้เรียนตอบคำถามข้อนั้นเสร็จ Open Navigation นักเรียนข้ามไปทำคำถามข้ออื่นได้ และแก้ไขคำตอบ ผู้เรียนตอบคำถามทุกข้อจนเสร็จแล้วจึงคลิกส่ง และระบบจะไม่เฉลยคำตอบค่ะ ส่วนสุดท้าย Teacher Pass นะคะ ผู้สอนจะเป็นผู้ควบคุมการสอบ โดยจะปล่อยการปล่อยคำถามไปทีละข้อนะคะ ซึ่งเราสามารถกำหนด additional setting ด้านขวาได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการข้อมูลอะไรบ้าง หลังจากนั้นจึงกดปุ่ม Start ค่ะ เพื่อเปิดการสอบนะคะ ต่อไปเป็นการใช้โปรแกรม Socrative ในส่วนของผู้เข้าสอบนะคะ ผู้เข้าสอบสามารถกดที่ปุ่ม Login และเลือกในส่วนของ Student Login ค่ะ หลังจากนั้นกรอก Room Name ตามที่ผู้สอนแจ้งนะคะ แล้วกดปุ่ม Join ค่ะ แล้วจึงใส่ชื่อหรือนามสกุลนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Done ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจึงเริ่มทำข้อสอบทีละข้อค่ะ โดยเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้อง แล้วคลิกที่ปุ่ม Submit Answer จนครบทุกข้อนะคะ ในส่วนของการเข้าดู report ของผลการทดสอบนะคะ ผู้สอนจะไปที่เมนู Result นะคะ ซึ่งข้อมูลของนักเรียนหรือผู้ทำการทดสอบก็จะเด้งเข้ามาที่ในส่วนของผู้สอนนะคะ ว่าทำได้กี่ข้อถูกต้องกี่ข้อนะคะ เมื่อผู้สอบทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้สอนคลิกที่ปุ่ม Finish เพื่อปิดการทำข้อสอบค่ะ และหลังจากนั้นนะคะให้เลือก Export แล้วกดดาวน์โหลดค่ะ ก็จะสามารถ Export ผลคะแนนมานะคะ ซึ่งการ Export ก็จะสามารถไปได้ทั้งอีเมล หรือเซฟลง Drive หรือลงที่คอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วแต่ที่ผู้สอนต้องการนะคะ ถือว่าจบกระบวนการของการใช้โปรแกรม Socrative ค่ะ